วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ปาริชาติมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับผม
ที่เมตตานะคะ ป้อนผลไม้นะคะสี่ตะกร้านะคะ
ที่หนึ่งครับ
ขอให้คุณแม่นะคะ และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะทำกิจการสิ่งใดอยู่ก็ขอให้กิจการของท่านนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คุณแม่คะ พ่อควานก็ จะเอาไปป้อนน้องๆนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ แม่ควานก็ไลฟ์อยู่ด้านหน้านะคะออฟฟิศนะคะ พ่อควานก็จะนำผลไม้ไปให้น้องช้างนะคะ ที่อยู่ในบ้านนะคะ น้องเชือกนี้ชื่อน้องขนุนนะคะ น้องมุกดา น้องโอปอนะคะ แล้วก็คุณยายคำแพงนะคะ โอป้า โอป้า อุ๊ยหิวมากเลย หิวมากเลย โอเค ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ